สวัสดีด้วยครับผมเหมียวคุงเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้มาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's นะครับ2ด้วย เกมถอยมาใหม่ ซึ่งถอยตั้งแต่เมื่อวันเสาร์แล้ว จริงไหม
จริง
นะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่กล้าเล่นคนเดียว เอาน้องมาเล่นด้วย นะ ก็ น่าสนนะครับ ก็ เล่นเถอะ นะ ขอแค่คืนแรกพอ Help วะ พี่หมีใจดีโลลิณเที่ยง AM โอ้ เปลี่ยนกะใหม่แล้วเหรอเนี่ย ภาคแรกผมดูคนอื่นจนเบื่อแล้วโอ้ มาสัมผัสตัวเอง เทเลโฟน ไม่ แป๊บนึง อ๋อ แม่ แม่ มา ก็ดูคนอื่นเล่นมาอยู่นะ พอสมควร เนาะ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  น้องสาวไม่ได้พูดเลยแม่ เปิดไฟฉายเปิดไง เฮ้ย อ๋อกด control เปิดไฟฉายอ๋อได้ละได้ละได้ แน่ ไม่มีไม่มี แน่ไม่มี แบบ อยู่กันครบนะอยู่กันครบนะอยู่กันครบนะ เล่นโดตา2อัดหน้าเลยโอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ๊ะไม่มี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  ไม่มีไม่มีจะ เอาละเอาละเอาแล้ว ดูนี่ดูห้องนี้ดีกว่า บ่ายโมงแล้วนี่ เฮ้ยไอ้อะไรโอ้ เฮ้ยแค่ช่องแอร์ก็หลอนแล้ว เฮ้เจ๊ไม่มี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 เจ๊ไม่มี เจ๊ไม่มี ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิม ไม่มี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  ไม่มีไม่มี เฮ้ยบอลลูนแมน บอลลูนแมน ไม่มีไม่มี ยังอยู่เหมือนเดิม เปิดไฟฉายเปิด flashlight ไม่มีนั้นก็ดูต่อ มีใครหายไหมเอ่ย อุ้ยเงียบเหงาจัง อ๋อ เนี่ยนิวเห็นไหมไม่เห็นมี โอ้ แง่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยมันเล่นตัวแล้ว จ้าเอ๋มีใครหายไป อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่นี่เอง อยู่นี่นี่เอง อ้าว ยังอยู่ที่เดิมนะอยู่ที่เดิมนะ ยังอยู่ที่เดิมนี่ หวัดดี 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 โอ้ย3 ชั่วโมง หวัดดี ดี ดี ดีแล้วจะ เฮ้ย เอาแล้วไงเริ่มระทึกแล้ว มันหายแล้ว ใช้ได้ ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมเจ็บ ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิมไหม ยังอยู่ที่เดิมเด้อใช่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 อยู่ที่เดิม เริ่มสมองเริ่มไปแล้ว จ๊ะเอ๋ โอ้ my god ไปยังไปยังไปยัง ไปยังไปยัง โอเคไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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 เย้ไปแล้วสักที ดีจ้า ดีดีดี เฮ้ย ไอ้เย็ดแค่ แม่ง เอาละนะครับหลังจากเมื่อกี้ที่ตายไปเนาะตายไปเนาะ เล่นเล่นใหม่เลย ไปสนใจไม่สนใจข้ามได้ไหมสคริปต์ได้ โอเค เริ่มวันแรก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ความน่ากลัวมันยังไม่จบ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
Hello?
ฮัลโหล
Hello, hello? Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
ใช่ ใช่ summer job
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
ที่จริง อยู่เฉยๆ ก็ได้นะ รอให้มันแพร่มเสร็จ ซึ่งแพร่มเสร็จก็ กี่โมงอะนิว 3 โมง
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
เนาะ เนาะ อยู่กับน้องตัวเองก็อาจจะเห็นผม
You know,
คุยนอกกับ
some people still have a somewhat
นอกกับคนอื่นนะก็คุยกับน้องนะ
negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you,
เจ็บเจ็บเจ็บ
Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
เฮ้ย อ๋อแม่ นึกมาหาย
They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition,
มันไม่ใช่แล้ว
advanced mobility. They even let them walk around during the day. Isn't that neat?
บอลลูนแมน
<clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
รอ
Heck, we should be paying them to guard you.
มันแพร่มเสร็จ เนาะ นั่ง
Now, that being said,
รอแพร่มเสร็จเนาะ
no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that location.
หนึ่ง บ่ายโมงแล้วพวกเอง ยังแพร่มไม่เสร็จอีกเหรอ
The first guy finished his week but complained about conditions. We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
โอ้ใคร
Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night
คะใครเขาจ้าง ยามเนี่ยฮะ ให้กี่บาทเนี่ ยหุ่นผีเยอะแยะเลย เนี่ย
and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
อ่า
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
อ่า
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
โอ้ยน่า โกเฟดดี้ว่ะ โกเฟดดี้ชิป
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> And as for the rest of them, we have an even easier solution.
เออ เออ อืม
You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting
ไม่ต้อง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  มึงไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องเลย
suit. So hey,
เนาะเนาะเนาะ เนาะ
we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out.
นิว นิว
Something else worth mentioning
ใคร อยู่ตรงเนี้ย
is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close.
ยิ้มหน้า แบนเลย
<laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
นิว จ๋า มันหายไป หนึ่ง
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it.
อยู่นี่หนึ่ง
You should be golden.
อยู่นี่หนึ่ง
Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
อยู่นี่ หนึ่งนะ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  มันอยู่นะมันอยู่นะ
Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
มึงไม่ต้อง tomorrow หรอกวันนี้ตัวยังจะรอดแหละไม่รอดแหละแล้วเนี่ยนิวมันหายไปว่ะ นิว มันหายไปว่ะ เฮ้ย เฮ้ย จะเอ๋ จะเอ๋ อยู่นี่จำไม่ได้อยู่นี่อยู่นี่นะจำไม่ได้อยู่นี่ นิว มันหายว่ะ ไอ้สัตว์ได้ไอ้เหี้ย ผม หลังนอกรอบที่ผมได้ไปดู Five Nights at Freddy's มานะผมขอสารภาพบาปเลยคือ ผมได้ดูถูกบอกว่า เกมอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นน่ากลัวเลยไอ นะครับ
Hello? Hello, hello?
ซึ่งผมก็
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
นะ ก็ ไม่เห็นน่ากลัวเลย เป็นเกม ไม่รู้นะแต่พอ
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here
มาสัมผัสเอง อะไรเอง ผมรู้จักคำว่า
to help you get started down this new and exciting career path.
ความหลอนแม่งมี จริง
Now, I want you to forget anything you may have heard
นะครับ
about the old location.
ซึ่ง
Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you,
นี่คือรอบ สุดท้ายแล้วนะ นี่คือมันจะเป็นรอบสุดท้ายของเรา
Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
นี่มันจะเป็น คืนสุดท้ายของเรา
They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day. Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said, no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that location.
The first guy finished his week, but complained about conditions. We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
จำไว้ จำไว้ <laughs> น้องนิวจำไว้ถ้าเห็น
Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night
พี่กรีด จำไว้ แม่งน่ากลัว สุด
and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible.
ๆนะ นะ น้องเข้าใจพี่ใช่ไหม
That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have
โอเคเมื่อ กี้ก็เผลอกดออก
given a proper night mode,
หน้าเดสก์ท็อปนะ
so when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
เอาละเอาละ
So just every once in a while,
มันหน้า ไหน
switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
กูไม่ รอแล้วเอา มาดิ มันหน้าไหน
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> And as for the rest of them, we have an even easier solution.
สองตัว แล้วนะสองตัวนะ มึงอ่ะสองตัวมึง
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into the suit.
สองตัวนะมึงอ่ะสองตัวนะมึ
So hey,
ง
we've given you an empty Freddy Fazbear head.
จำไว้จำ ไว้
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power,
ไอ้นี่เว้ยมันมา
the building cannot.
มัน หายไปแล้ว
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
จับมันไว้
Keep the music box wound up. Piece of cake.
มันอยู่
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
กล้องตัวที่ 3ฮะ จำไว้จำไว้ ไอ้เป็ดหายปะวะ เป็ดหายปะวะ เป็ดหายปะวะ ไม่หายไอ้เป็ดนี่น่ากลัวสุด เฮ้ยมันอย่าเพิ่มความยากอย่างนี้สิ โอเคโอเค โอเคยังอยู่ ยังอยู่นะยังอยู่นะอย่าอย่าอย่านะอย่านะกูกลัวนะกูกลัวนะกูกลัวนะ อย่าทำร้ายเรานะอย่าทำร้ายเรานะเรามาเป็นมิตร เรามาเป็นมิตรเนอะ นิว นิว มันอยู่นี่ว่ะ มันยังอยู่อยู่เลย มันอยู่ปะ เดี๋ยว พี่เยี่ยวจะแตกแล้ว ยังอยู่นะยังอยู่นะยังอยู่นะ โอ้พ่อมึงตาย เอาไปตามมาฟัง โอ้ยคืนแรกไม่ก็หนักแล้วว่ะพี่ปาร์ค โอ้ยดีแล้วดีแล้วไปอยู่สกไกลเลยโอ้ยดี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  พี่ป๋อง พี่ป๋อง มันหนักแล้วพี่โอ้เสียงเป็นบุ๊กตูโอ้ยสยอง พี่ป๋อง พี่ป๋อง พี่ป๋องผมไม่ไหวแล้วพี่ พี่ป๋องผมไม่ไหวแล้ว พี่ป๋อง มันหนักจริงๆอะพี่มันหนักก็เว้ยพี่มัน พี่ป๋องมันหนักมาก มันหนักมากเลยพี่ ผมเจอแบบนี้ผมไม่ไหวแล้วผมเริ่มจะลาออกแล้วไม่อยากมาอยู่ร้านท้าผีแล้วพี่ป๋อง มันหนักจริงๆพี่มันหนักมากอีก1 ชั่วโมงเองพี่ พี่ป๋อง น่าพี่ ไม่ใช่ละตุ้มไม่ได้อยู่รายการคนอวดผี ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แหมเฝ้าไอ้สองตัวนี้ไว้ไอ้สัตว์ แหมหยาบมาเลยสัตว์เอ้ย มันหายว่ะ พี่ป๋องพี่ป๋อง แหมไม่สัตว์ ว้า เนี่ย พี่ผ่านแล้วแพ้วพี่ผ่านแล้วเนี่ย พี่ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้วเดียว พี่ผ่านแล้ว ดีใจหน่อยน้อง นะครับก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแม่งหนักจริงๆครับพี่ป๋องผมทนไม่ไหวแล้วพี่ป๋องงั้นก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีด้วยนะครับ และใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe and Channel and YouTube นะครับ
Hello? Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem.
ลาก่อนครับสวัสดีครับ
You're a natural.